เรามาต่อกิจกรรมที่ 9 กันนะครับ ชื่อกิจกรรมว่าศึกษาด้วยตนเอง Self Study นะครับตอนนี้ก็คือนักเรียนแบ่งกันนะครับ หลังจากที่เรากำหนดประเด็นในกิจกรรมที่ 8 เมื่อกี้ นะเราก็ แบ่งกันไปว่าใครจะค้นเรื่องอะไรประเด็นอะไรนะครับ ที่เรายังไม่รู้ หรือจะเป็นต้องใช้พิสูจน์ข้อสมมติฐาน นะครับ แล้วก็รวบรวมข้อมูลสารสนเทศที่ได้จากสื่อ และแหล่งเรียนรู้ต่างๆเนี่ยพร้อมทั้งประเมินความถูกต้องด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ นะเหมือนกลุ่มเมื่อกี้ที่มอบหมายนะ ให้ไปกำหนดค้นคว้านะครับ กลุ่มโน้นบอกว่าผลกระทบใช่ไหมผลกระทบ ของสังคมขาดผู้นำมันคืออะไรบังเอิญเราไม่รู้ ในกิจกรรมที่ 9 นี่เราก็ต้องไป self study นั่นคือไปค้นที่ไหนครับ Google เอากดเข้าไปดิกดเข้าไปดิลองไปใน Google นี่ครับ นั่นคือศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง แล้วก็บอกเลยผลกระทบที่เกิดจากสังคมขาดผู้นำมันเป็นยังไงอ่ะกดเข้าไปเจอไหม อ่ะกดเข้าไปครับ กดเข้าไป อ้าวเรากดไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็กดเข้าไปว่าสาเหตุใช่ไหมสาเหตุที่ทำให้สังคมเราขาดผู้นำ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าผลกระทบที่ตามมา ใช่ไหมครับ หรือบางคนก็อยากสภาพลักษณะ ของปัญหาเป็นยังไงก็กดเข้าไปดู ใน Google บางหน้าต่างมันก็จะเป็นงานวิจัยที่เขาเขียนรายงานออกมา ก็จะมีหมดแล้วก็สามารถเทียบเคียงได้ เจอไหม
ปัจจัยขัดแย้ง
เจอไหมครับ เจอว่ายังไง ใครเจอก่อน ใครเจอ ใครเจอแล้ว เจอยัง มาต่อครับ มาต่อเป็นไง ถ้าสังคมขาดผู้นำผลกระทบคืออะไรครับ
มีความขัดแย้ง
สังคมจะขัดแย้งกันใช่ไหมคะนะ
ความเจริญ
ไม่มีความเจริญ นอกจากนี้มีอะไรอีกครับ
ประเทศที่
ที่เขาเจริญกว่าใช่ไหม ที่เขาทันสมัยกว่า เขาก็อาจจะเข้ามาครอบงำและเอาเราเป็นเมืองขึ้นได้เห็นไหมนี่คือสภาพขาดผลเห็นไหมเรามองผลกระทบ นี่แหละเขาเรียกว่าการค้นคว้าในกิจกรรมที่ 8 และ 9 ตั้งประเด็น 9 ก็มาค้นคว้าเราก็ได้ความรู้เพิ่มเติมใช่ไหมแต่ก่อนเราก็นั่งคิดอยู่นึกไม่ออก พอแล้วเข้าสู่กิจกรรมที่ 9 Self Study แล้วก็มีความรู้ที่แตกแขนงออกไปเยอะแยะมากมายนี่คือเกิดปัญญาเกิดการเรียนรู้เห็นไหมนี่คือการเรียนแบบนี้แหละก็เรียกว่า PBL นี่แหละเมื่อครูสอนลูกน้อง ครูจะสอนแบบ question based learning นั่นคือการเรียนรู้โดยใช้คำถามเป็นฐาน มันก็จะคล้ายๆกันแต่ของเรานี่ใช้ปัญหาเป็นฐานนะครับ นี่แหละ เตรียมทำกิจกรรมที่ 10 สุดท้ายเอากลุ่มนี้แหละครับ กลุ่มนี้เจอหรือยัง ผลกระทบเมื่อกี้เห็นอารยาพูดว่าไง ว่า
ใช่
เจอไหม
สาเหตุของปัญหา
self study อ่ะว่ามาค้นคว้าได้อะไร
ปัญหามันมีปัญหาทางกายภาพวัฒนธรรมแล้วก็เศรษฐกิจมันแล้วมันก็แยกออกเป็นหน่วยย่อยอีกทีหนึ่งค่ะ
แล้วยังไง แล้วเกี่ยวข้องกับอะไรเข้าเรื่องของเรา ปัญหาของเราคืออะไร
มันเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการตั้งถิ่นฐานไงคะ
การตั้งถิ่นฐานของเราการตั้งถิ่นฐานต้องมีปัจจัยเหล่านี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้ว
นะพอเข้าใจนะ บางคนก็ยังงงอยู่ โอเคนะครับ
ครับผม
กลุ่มนี้ล่ะได้ยังกำหนดประเด็นอะไรครับ สุรัตนา นันทนันกำหนดประเด็นค้นคว้าคืออะไร ค้นคว้าหรือยัง
การปฏิรูปการปกครองในสมัยร.5
เป็นยังไง เราสงสัยประเด็นไหนยังไง เรารู้หรือยังสาเหตุที่ร.5ปฏิรูป รู้ยัง รู้ไหม ห่านไม่รู้ก็กำหนดประเด็นสิในกิจกรรมที่8น่ะ กำหนดประเด็นเสร็จก็มาค้นในกิจกรรมที่9แล้วก็บันทึกนั่นแหละ เอากำหนดประเด็นซิในกิจกรรมที่8นะการปฏิรูปการปกครองสมัยร.5สาเหตุเกิดจากอะไร และพระองค์ปฏิรูปยังไง เนี่ยกำหนดประเด็นอย่างนี้ นะเสร็จแล้วก็เข้าไปค้นในกิจกรรมที่9 Self Study แล้วก็แบ่งกันว่าใครค้นประเด็นไหนเข้าใจไหมแล้วก็เอาความรู้ มาแชร์กัน นะ นั่นแหละเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะซึ่งกันและกันเราก็จะเกิดความรู้ขึ้นมาเข้าใจนะโอเคนะครับ